ສະບາຍດີ FC ອ້າຍນ້ອງໝູ່ຄູ່ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ແລະ ທຸກໆຄົນ ເອື້ອຍທຸກໆຄົນที่อยู่ต่างประเทศ หลายๆประเทศที่บ่าวตะวันจำบ่ได้ วันนี้บ่าวตะวันสิพามากินเมนูใหม่พี่น้อง นึ่งปลาพี่น้อง ผักเต็มจานเลยนี่ ผักสี่ห้าอย่างพี่น้อง มีเห็ด มีผักปัง ดอกแคพี่น้อง ผักดอกแคนำ ผักดอกแค ยอดหมากอื้อ แล้วก็มะเขือเปราะ อันนี้คือปลาก่ดพี่น้อง ปลาก่ดหนอ้ยลุ่ยสว่น แจ่วมีสองอย่างพี่น้อง ในแจ่วบ่าวตะวันมีสองอย่าง นี่ มีแจ่วสองอย่างเลย ให้ FC ดู บ่าวตะวันตำเองสดๆ เลย จะขายบ่ได้ ข้าวเหนียวบ่าวตะวันคือเก่ามัน ปลาก่ดหนอ้ยลุ่ยสว่น บรรยากาศอยู่ห้องบ่าวตะวันคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอก ช่วงนี้โรคโควิดระบาด บ่ได้กลับบ้าน ถ้ามีโอกาสสิได้เมือถ่ายอยู่บ้านให้ FC ดูอยู่ ช่วงนี้อดสาดูบ่าวตะวันในห้อง ฝาก FC ใหม่ FC เก่าแหน่เด้อ คิดฮอดคิดถึงทุกๆคนคือเก่าแหละ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวตะวันแหน่ ยังอีกไกลพี่น้องเอ้ย คอยทำไปเรื่อยๆ และคอยก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวพี่น้องเอ้ย จั่งสิเถิงเส้นชัยนำเขาเนาะ ถ้า FC บ่ซอยก็จักสิว่าจั่งใดแหละเนาะ ฝากคลิปนี้เด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวตะวันแหน่ มื้อนี้เว้าหลายอย่าห่าง บ่าวตะวันสิพามากินนึ่งปลาก่ดหนอ้ยลุ่ยสว่น ผักห้าอย่าง หนึ่ง มีเห็ด ยอดผักปัง แล้วก็ดอกแค มะเขือเปราะ ยอดหมากอื้อพี่น้อง บ่าวตะวันนึ่งเอง เพิ่งนึ่งเสร็จเนี่ย บ่าวตะวันนึ่งเสร็จก็เพิ่งตำแจ่ว แจ่วบ่าวตะวันเฮ็ดสองอย่างเลย แจ่วพริกสดนะ อันนี้แจ่ว อันนี้แจ่วเหนียว บ่าวตะวันตำแจ่วเหนียวนำนะ อันแจ่วพริกสดนำ แจ่วตัวนี้หั้นบ่ได้ตำพี่น้อง แจ่วตัวนี้ไว้กินกับไก่ย่าง บ่าวตะวันบ่ตำ มา เอื้อยน้อง อ้ายน้อง หมู่คู่เบิดสู่ผู้สู่คน กินข้าวกับบ่าวตะวัน เว้าหลายอย่าห่าง บ่าวตะวันก็หิวข้าว ชวน FC อ้ายน้องหมู่คู่เบิดสู่ผู้สู่คนมากินข้าวกับบ่าวตะวันเด้อ มา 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 ลงมือกันเด้อ บ่าวตะวันก็หิวข้าวเลย นึ่งข้าวเต็มกระติบคือเก่า ข้าวเหนียวสดๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วพี่น้อง มะเขือเปราะ แจ่วมันมีสองอย่าง แจ่วนี่นำ แจ่วพริกสด แจ่วพริกแดง แจ่วพริกเขียว แจ่วสีเขียว ข้าวเหนียวคำใหญ่ เห็ด วันวันหนึ่งเห็ด ผักเนี่ยผักปังพี่น้อง ยอดผักปัง อันนี้ยอดมะอื้อ ตุ้ยแจ่วพี่น้อง ยอดมะอื้อ ใหญ่ละ ครับ แซ่บดีพี่น้อง ผัก5อย่าง แจ่วบ่ตอน แจ่วเหนียว ปลาก่ดหนอ้ย ปลาก่ดหนอ้ยพี่น้องเอ้ย เราก็อย่างกลางคือกัน ปลาก่ดหนอ้ย มะเขือเปราะจ้ำแจ่ว แจ่วเหนียว ผักปัง ผักดอกแค ผักหลายขนาดพี่น้องเอ้ย เต็มจานใหญ่เลย เต็มจานบาทวัด ผักดอกแค อันนี้ยอดมะปัง ยอดมะปังมันสิลื่นๆพี่น้อง ปลาก่ดหนอ้ยพี่น้องเอ้ย นั่นหนังเห็นปลาก่ดหนอ้ย เขามาขาย โล100กว่าบาท เรื่อง มาตั้นว่าจะแกล้งกันทำไมผมโอ้ หนึ่งกินดีกว่าทั้งแซ่บ เฮ็ดแจ่ว เตรียมมาตั้นจะแกล้งกันทำไมสมไหมปรากฏหน่อย เฮ็ดผัก หนึ่งใส่เฮ็ด ผักสี่หายาง ข้าวเหนียวห่อนๆคักนะพี่น้องเอ้ย ยอดมะอื้อ ตุ้ยกับแจ่วพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยโอ้ผักแจ่วพริกสด ยอดมะอื้อ ผักเยอะพี่น้องเอ้ย ยอดมะอื้อ ลูกปลากดพี่น้อง ปลาก่ดหนอ้ย คักอีหลีปลาก่ดหนอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยถ้าปิ้งๆอะ มันจ่วยๆบ่ได้ปิ้ง มาปั้นเลยมาหนึ่ง ผัดผักแค่ ครับเดี๋ยว คลิปนี้คงจะจบไว้แค่นี้พี่น้อง พบกับมาคลิปบอตอนใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ ก็คำว่า สวัสดีเลยสบายดี FC ไอ้น้องหมู่ทุกคนสบายดีสบายดี